สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีการฝากถอนเงินผ่านระบบธนาคารออนไลน์ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นระบบ การฝากถอนเงินที่รวดเร็วมากนะครับทำให้เราคล่องตัว อันนี้จะเป็นการฝากถอนเงินในพอร์ตลงทุนของเรากับโบรกเกอร์ xm นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีบัญชีเทรดกับ xm นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ส่วนตัวของผมได้นะครับที่เว็บไซต์ เอ็กซ์ เอ็ม ไทย ดอท คอม นะครับในเว็บไซต์ส่วนตัวของผมก็จะ อธิบายนะครับว่า xm คืออะไรนะครับ มีความเป็นมาอย่างไงแล้วก็ เป็นโบรกเกอร์ที่ดียังไงนะครับ แล้ว ในเว็บไซต์นี้นะครับก็จะบอกวิธีการเปิดบัญชีนะครับการฝากถอนเงินแล้วที่สำคัญเลยตอนนี้นะครับผม ได้ทำระบบ Get Response นะครับก็คือการเรียนการสอนผ่านระบบ อีเมลนะครับ ผมจะสอนทุกท่าน ให้เทรด Forex เป็นนะครับผ่านระบบ Get Response นะครับแต่ต้อง ลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้เมื่อเราเปิดบัญชีแล้วนะครับเราจะมีบัญชีของตัวเองแล้วก็มีได้จะได้รับล็อกอินแล้วก็ password จาก xm มานะครับ เราก็คลิกที่ Member Login ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปเอาล็อกอินกับ password ของเรามา เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกล็อกอิน ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับดูนะครับว่ายอด balance ของผมตอนนี้ ศูนย์จุดเก้าหก เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะทำการฝากเงินเข้าไปนะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่คล่องภาษาอังกฤษนะครับก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ เสร็จแล้วก็คลิกที่เมนูฝากเงิน แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Online Banking Thailand เราจะเห็นโลโก้ธนาคารกรุงไทย กรุงเทพไทยพาณิชย์แล้วก็กรุงศรี ปัจจุบันนี้ xm ได้ เชื่อมกับระบบเพย์สบายนะครับแล้วระบบเพย์สบายเนี่ยเขาก็สามารถให้ชำระ ค่าบริการหรือว่าสินค้าผ่านแบงก์ออนไลน์ได้โดยโดยผ่านสี่แบงก์นี้นะครับ แต่ ใครที่จะทำธุรกรรมออนไลน์ตรงนี้ได้นะครับจะต้องมี ธนาคารออนไลน์หรือ iBanking นะครับ ก่อน ซึ่งเวลาเราเปิดไปเปิดบัญชีออมทรัพย์นี่นะครับเราจะต้องไปขอ กับทางแบงค์นะครับว่า ขอใช้บริการธนาคารออนไลน์เขาก็จะบอกเราว่า ทำยังไงบ้างนะครับเมื่อเราได้ user แล้วก็ password ของธนาคารออนไลน์มาแล้วนะครับเราถึงจะมาทำธุรกรรมการฝากถอนเงินตรงนี้ได้นะครับ เราก็คลิกเลือกฝากเงินที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะระบบก็จะบอกว่า หมายเลขบัญชี xm เราอะไรนะครับ ชื่อบัญชี xm เราคืออะไรนะครับสกุลเงินที่ทำการโอนก็คือเราจะโอนเข้าไปเป็นเงินบาทนะครับพอโอนไปแล้วเนี่ย ระบบจะแปลงเป็นสกุลเงินดอลลาร์ให้เรานะครับณอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน นะครับ ชื่อธนาคารตรงนี้เราก็เลือกทางอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สยามคอมเมอร์เชียลแบงก์ จำนวนเงินที่ฝากนะครับ สูงสุดต่อครั้งนะครับคือครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท แต่หนึ่งวันเนี่ยฝากได้สูงสุดสามครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฝากเข้าไป ห้าพัน บาทนะครับ เสร็จแล้ว ระบบ จะทำการคำนวณเป็นสกุลเงินดอลลาร์ให้เรานะครับว่าเราฝากไป ห้าพัน บาทเนี่ยคิดเป็นกี่ดอลลาร์นะครับ ของผมตอนนี้ฝากไป ห้าพัน บาทก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่สาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับตรงนี้ก็คลิก คลิกให้ให้มันตรงนี้นะครับขึ้นคำว่าใช่นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกฝากเงิน อีกอีกนิดนึงนะครับก็คือว่า ตอนนี้ xm นะครับไม่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมในการฝากถอนเงินเรานะครับ ที่เขาฝากเงิน แล้วก็ยืนยันนะครับ รอให้ระบบประมวลผลนิดนึงนะครับ เมื่อ เข้ามาแล้วนะครับระบบจะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ เอส ซี บี หรือธนาคารไทยพาณิชย์ออนไลน์ของผมนะครับ ซึ่งผมมี User กับ Password แล้วนะครับ เราก็ใส่ User กับ Password เข้าไปนะครับแล้วก็ คลิก Submit นะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาข้างในแล้วก็คลิกตรงนี้อีกทีนึงครับ อันนี้เป็นของไทยพาณิชย์นะครับ แต่ถ้าของเป็นของธนาคารอื่นหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่การทำธุรกรรมก็จะคล้ายๆกัน แล้วก็คลิก Pay ตรงนี้นะครับ ระบบจะส่ง โอ ที พี มาให้เรานะครับ มาที่มือถือเรา เราก็เปิดมือถือนะครับ เราก็ใส่หมายเลข โอ ที พี แล้วก็คลิกโอเค ตอนนี้ระบบทำการ ฝากฝากเงินให้ผมแล้วนะครับ ห้าพัน บาท แล้วก็เมื่อกี้ผมมีเมสเสจจากไทยพาณิชย์มาแล้วนะครับว่า เงินผมถูกถอนไป ห้าพัน บาทนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่นะครับ back to merchant merchant นะครับ กลับไปที่หน้าเว็บของ xm นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้ยอด balance ผม ศูนย์ จุด อ่าไม่ถึงหนึ่งเหรียญนะครับ เมื่อกี้ผมฝากเข้าไปร้อยกว่าเหรียญ ตอนนี้ก็ มีร้อยกว่าเหรียญแล้วนะครับ คำร้องขอฝากเงินสำเร็จแล้ว ยอด balance ยอดคงเหลือของผมก็คือร้อยกว่าเหรียญตรงนี้ เนี่ยมันสะดวกมาก ส่วนวิธีการถอนเงินนะครับ ก็คลิกตรงนี้ คลิกที่ถอนเงินนะครับ แล้วก็เลือก local local Thai Bank นะครับ แล้วก็คลิกถอนเงิน อ่า นะครับ แล้วก็เลือกธนาคาร ก็เลือกธนาคารไทยพาณิชย์ที่ผมฝากเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ของเรานะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมจำหมายเลข ธนาคารไทยพาณิชย์ผมไม่ได้ อันนี้เราก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ เสร็จแล้วจำนวนเงินที่จะถอนตรงนี้ก็ใส่ สมมติเราจะถอนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เราก็ใส่หนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คลิกให้มันเป็นใช่นะครับ แล้วก็คลิก คลิกร้องขอนะครับ ลองดูนะครับ ก็คือร้องขอสำเร็จแล้วนะครับ การการขอถอนเงินของเราก็สำเร็จแล้วนะครับ ระบบจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ของผมนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็นั่นหมายความว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็จะได้เงิน หนึ่งร้อย เหรียญประมาณ สามพัน กว่าบาทนี้ครับ เข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีการ ฝากเงินแล้วก็ถอนเงินผ่านธนาคารออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ สะดวกและก็รวดเร็วมากนะครับ ทำให้เราคล่องตัวในการที่จะฝากเงินถอนเงิน นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมคิดว่าก็คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรก็ สอบถามผมได้นะครับ ผ่าน ไลน์ หรือผ่าน Skype นะครับ หรือผ่านอีเมลก็ได้นะครับ หรือเข้าไปในเว็บไซต์ xm thai dot com ตรงนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ